ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำส่วนราชการวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพร้อมประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านค่ะ
ที่บริเวณเจดีย์ยุทธหัตถีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธี วางพานพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี 2565 โดยมีนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตาก รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 รองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านตาก หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธี จากนั้นประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พิธีพราหมณ์และประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ โดยมีพระครูศรีสุทธิคณารักษ์เจ้าอาวาสวัดท่าปุยเจ้าคณะอำเภอบ้านตากเป็นประธานพิธีสงฆ์นำพระสงฆ์10 รูปประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถาก่อนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากประธานในพิธีจะกล่าวถวายราชสดุดีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมสำคัญของชาติไว้ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อปีพุทธศักราช 1826 อันเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันทุกวันนี้ นอกจากนี้พระองค์ท่านยังทรงรวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันจนเป็นราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้มีปรากฏเรื่องราวเล่ากันว่าในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุ 19 พรรษาได้เสด็จเข้าร่วมกองทัพกับพ่อขุนศรีอินทราทิตผู้เป็นบิดาไปป้องกันเมืองตากและได้สู้รบกับขุนสามชนจนได้รับชัยชนะหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้เสด็จขึ้นเสวยราชณกรุงสุโขทัยพระองค์โปรดให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่งณยอดดอยสูงตรงบริเวณนี้มีชื่อว่าเจดีย์ยุทธหัตถีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช